คือถ้าไม่ได้พี่ป๋อนะ คือจะบอกว่า ไม่เอ๋ไม่รู้จะไม่รู้จะเป็นยังไงเลยอะเพราะว่าเขาทำให้เอ๋ทุกอย่างจริงๆคือพาไปหาหมอ <laughs> คือถ้าเอ๋ไม่ได้พี่ป๋อนี่คือ เอ๋ว่าเอ๋แย่ค่ะ ก็คือตามที่คุณหมอนัดทุกหกเดือนเลยตอนนี้ค่ะ
แต่ก็อยู่ในช่วงที่เรียกว่าเราก็คือสบายใจ
ตอนนี้
อยู่ได้ขึ้นมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็ช่วงที่ไปหาหมอก็มีลุ้น
อ่า
ก็จะมีลุ้นจะมีความแบบนอนไม่หลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็แต่ก็พอผ่านมาได้ก็โล่ง
สิ่งที่ที่ที่บอกว่านอนไม่หลับเนี่ยเพราะเรากังวลเรื่องอาการหรือว่ากังวลเรื่องอะไรอะคะ
กังวลค่ะกังวลคือ คือเราไม่รู้เนาะเราก็กลัวว่ามันจะกลับมาไหมมันจะมันจะหมดหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ช่วงนี้ฝุ่น พี เอ็ม กลับมาอีกแล้วโอ้โหระวังกันขนาดไหน
ใช่พี่เอ๋ต้องระวังยังไง
อ่าใช่
เออ
ใส่หน้ากากตลอดเลยตอนนี้ค่ะมีอะไรที่แบบเอ๋สามารถที่จะแบบว่าป้องกันได้เอ๋ป้องกันหมดเลยอะถ้าฝุ่นเยอะจริงๆก็ไม่ออกไปไหนอะค่ะ
อืม
เรียกไป
ตอนตอนนี้สิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือเรื่องอะไรอะคะที่คุณหมอกำชับมาเลยอะ
เรื่องฝุ่นเนี่ยค่ะ ใช่เรื่องฝุ่นอันนี้คือสำคัญเลยแล้วก็เวลาทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยควันกับข้าวก็ต้องใส่หน้ากาก คุณคุณหมอบอกเลยว่าอันเนี้ยคืออันตรายเหมือนกัน
ต้องทำกับข้าว
ใช่ควันกับข้าวอะค่ะ
อืมแล้วแล้วข่าวดีล่ะคะที่คุณหมอบอกว่าเอออันนี้สบายใจได้แล้วนะไม่ต้องคิดมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องอะไรคะ
ก็คือตัดตัดออกไปแล้วเนี่ยคือคุณหมอเขาก็บอกว่าโอเคเขาตัดก้อนนั้นออกไปแล้วนะแล้วตอนเนี้ยปอดของเราที่ที่โดนตัดไปอ่ะมันพองออกมา
อืม
มันพองออกมา
เหรอเหรอ
ใช่อ่ะพี่ไม่รู้เหรอ
อ้าว ไม่เห็นบอกเลย
บอก <laughs> มันพองมันพองออกมาแล้วอะค่ะคือข้อดีของปอดคือพอตัดออกไปแล้วมันเหมือนฟองน้
อ่า
อ๋อ
ำมันมันพองมันฟื้นฟื้นฟูได้
มันฟื้นมัน ฟื้นฟูมาได้
อืม
ใช่ค่ะ
ข่าวดีมากเลย
อืมอืม
แต่ว่ามันก็ฟื้นตัวฟื้นฟู
ใช่
จากการดูแลตัวเอง
ใช่ก็คือออกกำลังกายคุณหมอก็ให้ออกกำลังกายเยอะๆอะค่ะปอดจะได้แบบว่ามีการแบบว่าแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณสามีดูแลยังไงบ้างคะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้าง
เออ เป็นห่วงเอ๋มาก
คือถ้าไม่ได้พี่ป๋อนะคือจะบอกว่า ไม่เอ๋ไม่รู้จะไม่รู้จะเป็นยังไงเลยอะเพราะว่า เขาทำให้เอ๋ทุกอย่างจริงๆคือพาไปหาหมอ <laughs> คือแบบ เขาไม่ทำงานเลย
อ๋อ
เขาแคนเซิลงานหมดอะไรเงี้ยแล้วก็ มาดูแลเราอะไรเงี้ย แล้วก็อยู่กับเอ๋ตลอดเวลา ทั้งหาคุณหมอคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคือพี่ป๋อเป็นคนแบบ ตัดสินใจให้เอ๋ทุกอย่าง
อืม
แล้วถึงตอนผ่าตัดพี่ป๋อก็นั่งรอเอ๋อยู่ที่หน้าห้องผ่าตัดสามชั่วโมงกว่าก็นั่งรอเอ๋อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย คือคือถ้าเอ๋ไม่ได้พี่ป๋อนี่คือ เอ๋ว่าเอ๋แย่
เหมือนเราได้ เหมือนรักมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าแบบจากที่รักอยู่แล้วเหมือนได้ผ่านเจอเรื่องยากด้วยกันมายิ่งแบบ
อืม
รักเลยคนนี้
คือคือรักอะรักอยู่แล้วแต่เรารู้สึกว่าโหเราเราเลือกคู่ชีวิตที่ที่ถูกต้องมากๆอะไรเงี้ยคนเนี้ยคือคือคู่ชีวิตเราอะไรเงี้ยแล้วก็คือถ้าไม่ได้พี่ป๋ออะเอกคงไม่ไม่ยืนตรงนี้มั้ง
เมื่อกี้นาทีที่พูดถึงร้องไห้เลยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นครั้งแรกที่หรือว่าเคยบอกบอกความในใจกันแล้วไหมหรือว่านี่เป็นครั้งแรก
ก็ก็เคยบอกเขาบอกเขาตลอดว่าแบบขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเอ๋ไม่เอ๋ไม่คิดว่าแบบพี่ป๋อจะรักเอ๋มากขนาดนี้อะไรเงี้ยคือ
พี่ป๋อจริงไหมอะพี่ป๋อพี่ป๋อทำทำด้วยความเป็นห่วงด้วยความรักด้วยความ
เราเป็นคู่อ่ะเราเป็นคู่ชีวิตเนาะ ตกระกำลำบากก็ต้องตกด้วยกันเนาะ คือไม่เป็นไรหรอกอะไรที่อะไรที่ยากที่สุดเราก็ต้องไปด้วยกันต้องจับมือกันจะไม่จะไม่ปล่อยมือเด็ดขาด อยู่หน้าห้องผ่าตัดก็ต้องอยู่อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจะก็ก็แค่คิดแค่ว่า ไม่เป็นไรหรอก มันเกิดขึ้นแล้วเนาะ ต้องอยู่กับมันให้ได้ พี่จะอยู่ข้างๆ
เหมือนคำว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขจริงๆเลยไหมคะคุณหมอ
ถูกครับมัน พี่ว่ามันไม่ได้พิเศษอะไรหรอกครับมันเพียงแค่ว่าในเมื่อเมื่อคนที่เรารักที่สุดเขากำลังเจ็บป่วยอยู่อะ เราแข็งแรงกว่าเขาเราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้จนกว่าจะ จากกันไป เราก็ไม่รู้ว่ามัน จะไปที่น้ำเหลืองหรือเปล่าเพราะหน้าห้องผ่าตัดสามชั่วโมงกว่าเนี่ยเต็มไปด้วยความคำถามว่า แล้วถ้าเกิดมันไปน้ำเหลืองล่ะแล้วถ้าว่ามันมันไปไกลกว่านี้ล่ะแล้วถ้าเกิด เขาไม่อยู่ล่ะเราจะทำยังไงอย่างเงี้ยลูกเราก็ยังเล็กๆกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้ว่าเขาเลี้ยงลูกได้ดีกว่าเรามากเราก็เลยยังบอกเลยว่า ไม่เป็นไร ช่างมันเดี๋ยวอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ แต่ทุกๆความยากลำบากพี่จะอยู่ตรงนั้นเสมอ
แสดงว่าณวันนั้นเป็นสิ่งที่เรากลัวที่สุดในชีวิตแล้วหรือเปล่าคะกังวลไปหมดเลยกังวลทุกอย่าง
ปีที่แล้วคือปีปีที่แล้วคือที่สุด ที่สุดจริงๆที่สุดเนาะ คือเอ๋เนี่ยแทบจะแบบ เอ๋กลายเป็นคนพูดน้อยลง
ค่ะ
เอ๋กลายเป็นคนพูดน้อยลงเป็นคน หลับยากขึ้น เพราะว่าเขาคิดมากอ่ะเอ๋เนี่ยปกติเป็นคนนอนง่ายมากเงี้ยก็จะกลายเป็นคนนอนหลับ ยาก พูดน้อยลงตลกน้อยลง อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องพยายามแบบ เออ
แสดงว่าตอนนั้นพี่ป๋อก็มีพลังบวกกับตัวเองมากๆเลยใช่ไหมพี่เพราะทั้งบวกให้ตัวเองและบวกให้พี่เอด้วยอย่างเงี้ย
พี่ก็เหนื่อยนะแต่ว่าพี่พี่เป็นผู้ชายไงพี่อาจจะแบบ พี่อาจจะรู้สึกว่าพี่เป็นนักแสดงเนี่ยพี่ก็แกล้งเข้มแข็งไปงั้นแหละ พี่ก็แกล้งแกล้งแบบเอ้ยฉันแข็งแรงอะไรเงี้ยแต่จริงๆลึกๆข้างในเราถ้าเราอยู่คนเดียวเราเราก็มีมุมมุมมุมลำบากของเราเหมือนกันแต่เราเห็นเขาลำบากกว่า มันเหมือนเราลำบากแต่เขาลำบากกว่าเรา
อืม
เราก็เราก็ต้องพยายามดึงให้เขาให้ดีขึ้นให้ได้เอออะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วอย่างเอ๋เคยเห็นมุมที่พี่ป๋อแบบร้องไห้ไหมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาก็ต้องเป็นเสาหลักเป็นเข้มแข็งแล้วเราเคยแบบเห็นว่าเขา
อ่อนแอไหมร้องไห้
ร้องไห้
วันที่เขาไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมคะ
เขาไม่เคยร้องไห้กับพี่ เขาไม่เคยร้องไห้เขาจะเขาจะพยายามแบบทำตัวเองให้ให้ให้เข้มแข็งอะเพราะว่าเขารู้ว่าเอ๋อะเอ๋อ่อนแอมาก คือเอ๋ยิ่งเป็นโดยโดยปกติเราเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเขาอ่อนแออะ เราไม่ไหวแน่